ครับ ที่ไม่งามเราคงไม่สนใจใครอยากจะร่ำรวยเท่าไร we don't care
ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นแค่อันไหนที่ยังไม่ได้คิดก็จะฟรีสไตล์ให้ครูตุ๊กตาดูแล้วก็ถ้าอันไหนเขาชอบเขาก็จะหยิบออกมาอันไหนที่ เขาว่าเขาโอเคอยู่แล้วเขาก็จะให้ทำในแบบที่เราอยากทำตอนแรกก็กังวลมากขาสั่น <laughs> ไม่รู้เป็นไรขาสั่นแบบแต่สั่นอยู่ข้างในแบบรู้สึกได้ว่าขาสั่นอ๋อไม่มันก็มีครับมันก็เกรงใจเขามันจะแบบฮั่นจะบอกพี่แบงก์ก่อนว่าแบบ พี่แบงค์ครับท่านอยากได้อันนี้อยากได้แบบนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่แบงค์ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะบอกครูตุ๊กตาให้อะไรอย่างเงี้ย
สังคมประจบ
ช้าไป มันช้าได้แค่หัวนิดเดียว แต่ถ้าคอรัสมาหนูต้องขยายละ
ครับผม
เพราะว่า แป๊บนึงนะขออีกทีได้ไหมจ๊ะหัวมาใหญ่เลย เพราะถ้ามาแค่ตึ้งอันนี้ไม่พอ
ครับ
สมัยของเขามีบางๆแล้วเขาหนูมาต้องทำ ใหญ่เลย แล้วค่อยมาเก็บจักจิกจักจิกจักจิกจักขยับ
ทำแต่งานหาแต่เงินเพื่อให้สังคมประจบ มองแต่เงินมองแต่เงินไม่มองกันเลยหัวใจ
เพลงนี้ทั้งหมดเนี่ยเอากี่สไตล์มาผสมบ้าง
3ครับ
มีอะไรบ้าง
มีคิงทัชพวกทุกอย่างที่เป็นเหลี่ยมครับ ต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นเหลี่ยมให้หมดมี robot
อ่า
มี shuffle shuffle ก็จะเป็นพวกท่าแบบ เป็น step เท้าอะไรเงี้ยครับที่เหมือนแบบ ให้ความรู้สึกเหมือนเราวิ่ง หรือแบบ อยู่กับที่แบบกระโดดไปมากระโดดไปมาอะไรเงี้ยครับใช่ครับ footwork อะไรประมาณนี้ครับ แต่มันก็จะมีความยากของมันใน
เอ่อ
อีกแบบที่ต้องออกแรงอะไรเงี้ย
มาเร็วไป
Fly into the black hole
กลับ
ครับฟ้าจะเปลี่ยนสี
จริงๆครูตุ๊กตาเขาก็ให้ space ท่านคิดเยอะเหมือนกันครับเพราะเขาก็บอกว่าอยากให้งานนี้มันเป็นงานของท่านมากที่หมายถึงว่าอยากให้ดูเป็นตัวท่านมากที่สุดอะอยากทำอะไรทำแล้วเดี๋ยวอะไรไม่ดีเขาบอกว่าไม่ดีอะไรดีเดี๋ยวเขาจะให้ทำ
To the black hole, black hole,
ขอสองคำแดนเซอร์ขอสองคำ
black hole, black
โห
hole.
3 4 5 6 6 ชั่วโมงครับ เจาะรายละเอียดอะไรเงี้ยครับเก็บทุกเม็ดในเพลง
6 7 หาง8ตื่นครับ
คือมันไม่กลับมากระแทกใจกันมันกลายเป็น เอ้าเต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ปากทาง ใช่
ครับ ใช่ฮันก็กลัวท่ามันจะออกมาแล้วแบบ คนดูก็ ทำอะไรเนี่ย ไม่เห็นสุดๆไม่เห็นแบบรู้สึกว่ามันสุดยอดเลยหรือแบบไม่เห็นรู้สึกว่ามันดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับมันก็คิดไปต่างๆนานาเพราะด้วยความที่มันแบบ ยังไม่มีอะไรที่มันแบบลงตัวสักอย่างแบบหมายถึงว่าด้วยตัวเองครับเนื้อเพลงก็ยังจำไม่ได้ท่าเต้นก็ยังแบบ เดี๋ยวหลุดอันนู้นเดี๋ยวหลุดอันนี้อะไรเงี้ยครับแล้วแบบเหนื่อยอีกอะไรเงี้ยครับ
Get into the black hole. Fly into the black hole.
โอ้ ยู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  ยิ้ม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  เก่งมากเด็ก มาถ้าเธอไปเก็บไอ้พวกอย่างเงี้ยเองหาช่วงผ่อนตอนนี้มันเกร็งมันตลอดเวลาอยู่ไม่ได้หรอกตายก่อน
ครับผม
หายใจช้าๆลึกๆช้า
ครับ
ๆ